ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ที่งานนี้ซุปตาวิกสามพระรามสี่แต่งตัวเลิศตบเท้ามาร่วมงานเปิดตัวละครครึ่งปีหลังกว่า สิบหก เรื่อง และอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นหนุ่มณเดชน์และสาวยายาที่งานนี้ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ เพราะว่าต้องเตรียมการแสดง เอ๊ะ ไม่รู้ว่ากลัวถูกถามถึงข่าวที่ว่าเป็นนางเอกพูดไม่ชัดวิกน้อยสีมีคุณแม่ตามประกบแต่แอบไปนัวเนียกับพระเอกรุ่นพี่นักกล้ามในผับเปล่านะแต่งานนี้หนุ่มหล่อสาวสวยจากละครเรื่องเพื่อนรักเพื่อนริษยาของบ้านโพลีพลัสนำทีมโดยสาวนุ่นวรนุชคริสหอวังลีเดียพร้อมสองหนุ่มหล่อก้องกรุณและเป่าวริศก็จัดเต็มมาร่วมเดินพรมแดงด้วยเหมือนกันงานนี้ทำเอาทุกคนตื่นเต้นดีใจที่แฟนๆพูดถึงและอยากดูละครเรื่องนี้แล้ว
ใกล้คลอดแล้วค่ะ ก็ภายในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ได้ชมแน่นอน
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรื่องนี้เพราะว่าแบบดูเชื่อมเฉือนดราม่าดูแบบมีหลายรสอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะยืนกันปกติแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีค่ะ ถ้าใกล้กันขนาดนี้แปลว่าเออบีบคออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเป็นทั้งความรักแล้วก็
รักมาก
รักมากค่ะ ไม่ไม่ใช่กล้องนะ ไม่ใช่กล้องนะอืมสงสัยช่วงนี้จะขาดความรักนะคะ คุณก้องกรุณนะคะ
ส่วนสาวเบลล่าก็ฮอตไม่แพ้กัน เพราะถูกรุมถามถึงกรณีร้องเพลงคู่กับคู่จิ้นหนุ่มเจมส์จิรายุ จนเกิดกระแสดราม่าว่าเสียงไม่ดีถึงขั้นจัดคอนเสิร์ตได้
คือด้วยความที่มันเป็นแบบ musical อะไรอย่างงี้ด้วยมันจะเป็นการร้องเพลงบวกกับการเล่นละครไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้ว่ามันไม่ได้แบบ perfect หรืออะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ใช่นักร้อง หรือว่าเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราก็พยายามในส่วนของเราให้ดีที่สุด
เบลล่าสวยใช้เดี่ยวผิดกับหนุ่มมาริโอที่ควงคู่สาวมิ้นท์ชาลิดามาโปรโมทละครสองหัวใจนี้เพื่อเธอ งานนี้ทั้งคู่ก็ happy ฝุดๆที่ได้มาเล่นละครด้วยกันเป็นครั้งแรกอีกด้วย
ดีใจค่ะได้ร่วมงานกับพี่เพื่อพี่โอเพื่อนๆนี่กรี๊ดกันมาก
หลายคนแซวว่าเป็นนางเอกเคมีสาธารณะเข้ากับใครก็ได้
ก็ดีนะคะ
จันจีต้องลำบากใจ
อ๋อไม่ครับก็คือใน character ก็มีหลายหลายหลาย feel เนาะเพราะว่าตัว character เองก็มีมีมันมีหลาย part แบบที่น้องมิ้นบอกก็สนุกครับรับรองว่ามันก็มีแบบกุ๊กกิ๊กมีน่ารักมีอะไรเงี้ยหลายอย่าง
ด้านสาวก้อยรัชวินก็ฟินไม่แพ้ใคร เพราะล่าสุดเพิ่งเซอร์ไพรส์ birthday หวานใจหนุ่มตูนบอดี้สแลมแบบ special มากทำเอาหนุ่มตูนปลื้มจนน้ำตาคลอ รักกันขนาดนี้แสดงว่าข่าวลือที่ได้ฤกษ์แต่งปลายปีนี้ก็จริงใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังไม่มีฤกษ์อะไรเลยค่ะใช่ค่ะ
หรือเหรือเปล่าไม่บอกหรือเปล่าหรือแบบ
ไม่มีจริงๆถ้ามีถ้ามีฤกษ์ช่วยบอกด้วยอยากรู้เหมือนกัน
มีข่าวว่าไปดูหมอดูเอาไปดูหมอที่วัดมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปไปวัดก็ไปไปทำบุญอย่างเดียวอะค่ะไม่ไม่ได้ไปดูฤกษ์หรืออะไรเลย
ยันไม่ได้มีแต่งเร็วๆนี้แน่นอน
ยังยังค่ะ
ก้อยเคลียร์ชัดยังไม่มีฤกษ์แต่งเช่นเดียวกับสาวแต้วณฐพรที่ชัดเจนกับลูกตัวเองเพราะพักหลังๆถูกคนจับตามองว่าเซ็กซี่ถี่เกินไป
เอ่อนิดหน่อยค่ะไม่ได้เซ็กซี่อะไรมากค่ะ
เหมือนพักหลังหนูจะดู
เออพักหลังเซ็กซี่บ่อย
ก็ก็นิดหน่อยโตขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเซ็กซี่จัดอะไรก็จะเป็นแบบนิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นเอง